สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางจินตนาทองใจสด ตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลพุเตย และประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเพชรบูรณ์ ดิฉันมีแนวทางในการทำงานโดยการยึดหลักศาสตร์พระราชา คือแนวทางการพัฒนาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการคิดรอบด้าน มองการไกล เน้นความยั่งยืนมาใช้ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาต่างๆ
จากการทำงานร่วมกันนะฮะท่านก็มีจิตอาสาที่เข้าร่วมกิจกรรม โดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดก็คือมีส่วนร่วมในการเข้าร่วมกันจัดงานนะครับเฉลิมฉลองมรดกโลกในวันที่ สิบเก้า กันยายนเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะฮะท่านจินตนาทองใจสดเนี่ยท่านได้มีส่วนร่วมอย่างแรงนะฮะอย่างมากมายนะฮะเนื่องจากท่านเนี่ยมาไปเป็นผู้ประสานงานทั้งร่างกายนะฮะได้เรื่องของงบประมาณบางส่วนนะครับและที่สำคัญคือท่านอุทิศตนนะฮะอุทิศตนอย่างมาก
ท่านเป็นสตรีที่ให้ความร่วมมือนะครับและเสียสละ นะครับมีจิตอาสานะครับในเรื่องของการทำงาน ขององค์กรสตรีนะครับท่าน สร้างพลังสตรีของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับดูแลช่วยเหลือนะครับและให้การสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของการประกอบอาชีพเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับองค์กรสตรีของจังหวัดช่วยเหลือสตรีที่มีความยากไร้นะครับได้มีอาชีพได้มีงานทำ
กิจกรรม น้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตในวันที่ สิบสาม ตุลาคม ไม่ว่าจะเป็นการลำ น้อมรำลึก การแปลอักษร การประสานงานต่างๆได้เข้ามามีบทบาทในการรวบรวมพี่น้องประชาชนท่านเข้ามาทำเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ของอำเภอวิเชียรบุรี
จะเห็นได้ว่าท่านเป็นต้นแบบในเรื่องของการนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ทั้งในส่วนของการทำงานและการดำเนินชีวิตประจำวัน ท่านได้อุทิศพื้นที่ส่วนตัวในการทำโคกหนองนาโมเดล เพื่อเป็นพื้นที่ต้นแบบให้กับประชาชนได้ทดลองทำ ท่านได้ส่งเสริมให้ประชาชนทำเกษตรอินทรีย์ โดยจัดตั้งโรงเรียนเกษตรอินทรีย์ เพื่อให้ประชาชนสามารถสร้างรายได้พึ่งพาตนเองได้
ท่านนายกจินตนาท่านเป็นผู้ที่มีระเบียบแบบแผน เป็นคนตรงต่อเวลา ได้เห็นท่านทุ่มเทแรงกาย แรงใจ ทำงานเพื่อส่วนรวม มาอย่างต่อเนื่องยาวนาน
การปฏิบัติงานภายใต้นโยบายการบริหารงานของท่านนายกจินตนาทองใจสด จะเน้นการมีส่วนร่วม การรับรู้ของประชาชน การบริหารงานงบประมาณ และโครงการต่างๆของเทศบาล ต้องเป็นไปตามกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้อง มีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน
คุณแม่ก็เป็นคนที่เคารพรักและก็เทิดทูนสถาบันมาตลอดมา คุณแม่อุทิศ ทั้งชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาต่างๆ ในด้านสาธารณูปโภค เช่นน้ำถนนไฟ หรือคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนบ้านพุเตยนะครับ สถาบันครอบครัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถาบันแรก คุณแม่เป็นเหมือนตัวเชื่อมระหว่างครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกพ่อ ไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่ป้าน้าอาทุกคนในในรั้วบ้านนะครับ ก็มีความอบอุ่นตลอดนะครับ แทบจะไม่มีคำว่าห่างเหินหรือว่าขัดแย้งอะไรกันเลยในครอบครัวนะครับ